大家好 สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนด้วยกันนะคะ来学汉语跟刘老师อ่านักเรียนขาวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของประเทศ ประเทศภาษาจีนใช้คำว่า 国家国家เกออัวกัว จีเอียเจีย กัวเจีย แปลว่าประเทศ อ่านักเรียนลองมาดูสิคะว่ามีคำศัพท์คำว่าอะไรบ้าง คำแรกเลยนักเรียนขา ประเทศไทย ประเทศไทย ภาษาจีนใช้คำว่าไทกัว ไทกัว แปลว่าประเทศไทย เธอไอ้ไทเกออัวกัว ไทกัว แปลว่าประเทศไทย แต่ถ้านักเรียนเป็นคนไทย นักเรียนเติมคำว่าเหยินไว้ข้างหลังคำว่าไทกัว จะแปลว่าไทกัวเหยินแปลว่าคนไทยนั่นเอง อ่าไปดูประเทศที่สองค่ะคือประเทศอะไรเนี่ย จงกัว จงกัว ประเทศจีนนั่นเอง จือองจง เกออัวกัว จงกัว แปลว่าประเทศจีน แต่ถ้าเราเป็นคนจีน เราก็จะใช้คำว่าเหยินไปตามข้างหลัง เติมข้างหลังคำว่าจงกัว จะแปลว่าจงกัวเหยิน จงกัวเหยิน แปลว่าคนจีน อ่ะไปดูค่ะนักเรียนค่ะ ประเทศอะไรเนี่ย ประเทศเกาหลีใต้ ภาษาจีนพูดว่า หานกัว หานกัว ก็คือประเทศเกาหลีใต้ สะกดได้ดังนี้นะคะเฮออานหาน เกออัวกัว หานกัว แปลว่าประเทศเกาหลีใต้ แต่ถ้าเราเป็นคนเกาหลีใต้ เอาคำว่าเหยินไปเติมข้างหลังคำว่าหานกัว ก็จะเป็นหานกัวเหยิน หานกัวเหยิน ก็คือคนเกาหลีใต้นั่นเอง คำศัพท์คำต่อไปประเทศอะไรเอ่ย ประเทศญี่ปุ่น ภาษาจีนใช้คำว่าญี่ปุ่น ญี่ปุ่น แปลว่าประเทศญี่ปุ่น สะกดได้ก็คือยือยือปัวเอินเปิน ญี่ปุ่น แปลว่าประเทศญี่ปุ่น แต่ถ้าเราเป็นคนญี่ปุ่น ภาษาจีนใช้คำว่าเหยินไปเติมไว้ข้างหลังคำว่าญี่ปุ่น ก็จะเป็น ญี่ปุ่นเหยิน ญี่ปุ่นเหยิน แปลว่าคนญี่ปุ่นนั่นเอง อ่ะ ต่อไปนักเรียนคะคำศัพท์คำต่อไปคือประเทศสหรัฐอเมริกา ภาษาจีนใช้คำว่าเหมยกัว เหมยกัว สะกดได้ดังนี้ก็คือ มัวเอ่ยเหมย เกออัวกัว เหมยกัว ประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ถ้าเราเป็นคนอเมริกัน ภาษาจีนจะใช้คำว่าเหยินไปใส่ข้างหลังคำว่าประเทศเหมยกัว ก็จะเป็นเหมยกัวเหยิน เหมยกัวเหยิน แปลว่าคนอเมริกัน ต่อไป ประเทศอังกฤษ ภาษาจีนใช้คำว่ายิ่งกัว ยิ่งกัว ออกเสียงได้อีกแบบนึงก็คืออิงกัว อิงกัว แปลว่าประเทศอังกฤษ สะกดได้ก็คือ ยีอิงยิง เกออัวกัว ยิงกัว แปลว่าประเทศอังกฤษ แต่ถ้าเราเป็นคนอังกฤษเอาคำว่าเหยินไปเติมข้างหลังคำว่าประเทศ แล้วเราได้เราก็จะได้คำว่ายิ่งกัวเหยิน ยิ่งกัวเหยิน แปลว่าคนอังกฤษนั่นเอง ต่อไปประเทศฝรั่งเศส ฝรั่งเศสเศสตัวนี้ใช้สอเสือนะนักเรียนขา ประเทศฝรั่งเศสภาษาจีนใช้คำว่าฝ่ากัว ฝ่ากัว แปลว่าประเทศฝรั่งเศส เราสามารถสะกดได้ดังนี้ก็คือฟัวอาฝ่า เกออัวกัว ฝ่ากัว แปลว่าประเทศฝรั่งเศส แต่ถ้าเราเป็นคนฝรั่งเศส เอาคำว่าเหยินไปเติมข้างหลัง ก็จะได้เป็นฝ่ากัวเหยิน ฝ่ากัวเหยิน แปลว่าคนฝรั่งเศส ต่อไปนักเรียนขาประเทศออสเตรเลีย ภาษาจีนใช้คำว่า อ้าวต้าลี่ยะ อ้าวต้าลี่ยะ แปลว่าประเทศออสเตรเลีย อ้าวอ้าวอ้าว เตออ้าต้า เลออี้ลี่ ยีอ้าย่า อ้าวต้าลี่ยะ ประเทศออสเตรเลีย ต่อไป ถ้าเป็นคนออสเตรเลีย ภาษาจีนใช้คำว่า อ้าวต้าลี่ย่าเหยิน เอาคำว่าเหยินไปเติมข้างหลังนั่นเอง อ้าวต้าลี่ย่าเหยิน ก็คือคนออสเตรเลีย ไปนักเรียนขาประเทศลาว ประเทศลาวใช้คำว่าลาววอ ลาววอ แปลว่าประเทศลาว สะกดได้ก็คือเลออ่าวลาว วูอวอ ลาววอ แปลว่าประเทศลาว แต่ถ้านักเรียนเป็นคนประเทศลาว นักเรียนจะต้องบอกว่า ลาววอเหลิน ลาววอเหยิน แปลว่าคนประเทศลาวนั่นเอง นักเรียนเอาคำว่าเหยินไปเติมข้างหลัง อ่า ต่อไปอะไรนะ
ประเทศ
ประเทศกัมพูชา ภาษาจีนใช้คำว่า เจียนผูจ้าย เจียนผูจ้าย อ่า แปลว่าประเทศกัมพูชา จี้เอียนเจียน พัวอูผู จื้ออ้ายจ้าย เจียนผูจ้าย แปลว่าประเทศกัมพูชา แต่ถ้าเราเป็นคนกัมพูชานักเรียนขาเหมือนเดิมเลย เอาคำว่าเหยินไปเติมข้างหลัง เจียนผูจ้ายเหยิน เจียนผูจ้ายเหยิน แปลว่าประเทศคนประเทศกัมพูชา ต่อไป ประเทศบรูไน ภาษาจีนใช้คำว่าเหวินหลาย เหวินหลาย วูเอินเหวิน เลอไอหลาย เหวินหลาย ประเทศบรูไน ถ้าเราเป็นคนบรูไน ภาษาจีนใช้คำว่า เหวินหลายเหยิน เหวินหลายเหยิน แปลว่าคนบรูไน อ่า ทีนี้ประเทศต่อไป ประเทศเวียดนาม อ่า เวียดนามใช้คำว่าเวียดนาน เวียดนาน แปลว่าประเทศเวียดนาม สะกดได้ก็คือ ยีเย่เย่ เนออานหนาน เย่หนาน แปลว่าประเทศเวียดนาม ถ้าเป็นคนเวียดนามเติมคำว่าเหยินเข้าไป เย่หนานเหยิน เย่หนานเหยิน แปลว่าคนประเทศเวียดนาม คำศัพท์ต่อไปนักเรียนขา ประเทศมาเลเซีย ภาษาจีนใช้คำว่า มาหลายซียะ มาหลายซียะ ประเทศมาเลเซีย สะกดได้ก็คือ มัวอาหมา เลออายหลาย ซีอีซี ยีอายะ มาหลายซียะ มาหลายซียะ ประเทศมาเลเซีย แต่ถ้านักเรียนเป็นคนประเทศมาเลเซีย เอาคำว่าเหยินไปเติมข้างหลังเช่นเดิม มาหลายซียะเหยิน มาหลายซียะเหลิน แปลว่าคนประเทศมาเลเซีย ประเทศต่อไป ประเทศพม่า ภาษาจีนใช้คำว่าเหมียนเตี้ยน เหมียนเตี้ยน แปลว่าประเทศพม่า อ่า มัวเอียนเหมียน เตอเอี้ยนเตี้ยน เหมียนเตี้ยน ประเทศพม่า ถ้านักเรียนเป็นคนพม่า นักเรียนใช้คำว่าเหมียนเตี้ยนเหริน เหมียนเตี้ยนเหริน แปลว่าคนพม่านั่นเอง ต่อไปนักเรียนขา เราจะไปลุยกับคำศัพท์นั่นเอง เคอเหวิน เคอเหวิน แปลว่าบทเรียน นักเรียนไปดูคำศัพท์ใหม่นะคะเชิง词เชิง词แปลว่าคำศัพท์ใหม่นั่นเอง มีคำว่าอะไรกันบ้าง ไปดูสิคะ คำแรกเลยนักเรียนขาคำว่าชื่อ ชื่อแปลว่า คือ หรือเป็น หรือใช่นั่นเอง อ่า ถ้าเป็นคำตอบรับก็จะแปลว่าใช่ อ่า มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ อันแรกเลยนักเรียนขา我是泰国人我是泰国人แปลว่าฉันเป็นคนไทย อ่า ไปดูต่อไป ประโยคที่สองค่ะนักเรียน我是中国人我是中国人แปลว่าฉันเป็นคนจีนนั่นเอง คำว่าชื่อแปลว่าเป็นหรือคือนั่นเอง ต่อไปประโยคที่สาม我爸爸是日本人我爸爸是日本人แปลว่าคุณพ่อของฉันเป็นคนญี่ปุ่น ถูกต้อง อ่า ต่อต่อไป ประโยคต่อไป我妈妈是韩国人我妈妈是韩国人คุณแม่ของฉันเป็นคนเกาหลี อ่า คำว่าชื่อแปลว่าคือหรือเป็น อ่า แต่ถ้าเป็นประโยคตอบรับประโยค อ่า ประโยคตอบรับภาษาจีนก็จะแปลว่าใช่ อ่า ไปดูต่อไปนักเรียนค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นการใช้คำว่าปู้ในรูปแบบของประโยคปฏิเสธ อ่า ปูชื่อแปลว่าไม่ใช่ ชื่อแปลว่าใช่ อ่า มาดูตัวอย่างกันสิคะ我不是老挝人我不是老挝人ฉันไม่ใช่คน คนอะไรเอ่ย คนประเทศลาว ต่อไปนักเรียนขา ตัวอย่างประโยค我不是柬埔寨我不是柬埔寨人อ่า我不是柬埔寨人ฉันไม่ใช่คนกัมพูชา อ่า คนประเทศกัมพูชา ต่อไปประโยคต่อไป我妈妈不是美国人我妈妈不是美国人คุณแม่ของฉันไม่ใช่คนอเมริกันนั่นเอง ตัวอย่างคำต่อไป我爸爸不是越南人我爸爸不是越南人แปลว่าคุณพ่อของฉันไม่ใช่คนประเทศเวียดนามอ่าพร้อมไหมคะอ่าอ่า对不起对不起等我一下อ่านักเรียนออกเสียงตามเราสี่รอบนั้นลูก你好你好你叫什么名字你叫什么名字我叫玛丽我叫玛丽你呢我叫麦克我叫麦克你是哪国人你是哪国人我是中国人我是中国人你呢我是美国人我是美国人认识你很高兴认识你很高兴啊认识你我也很高兴认识你我也很高兴ค่ะอ่ะบทสนทนาก็จบลงไปแล้วเรามาเลี่ยนสีมาทำแบบฝึกหัดกันดูสิคะนักเรียนยังจำคำศัพท์เมื่อกี้ได้ไหมคะอ้าวอันนี้เป็นการโยงเส้นนักเรียนลองจับคู่คำศัพท์ดูสิลูกว่านักเรียนจำคำศัพท์ได้ไหมอ่าคนไหนให้เวลาหนึ่งนาทีลองดูสิคะมีประเทศไทยประเทศเกาหลีประเทศจีนประเทศลาวแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นนักเรียนจำคำศัพท์ได้ไหมคะอ่ามาเฉลยพร้อมกันค่ะลูกอ้ออันแรกประเทศไทยไทยกัวประเทศที่สองเกาหลีหานกัวประเทศที่สามประเทศจีนจงกัวจงกัวประเทศที่สี่ประเทศลาวลาวหวอลาวหวอก็คือประเทศลาวสุดท้ายนักเรียนขาประเทศญี่ปุ่นภาษาจีน日本日本นั่นเอง
อ่ะ
ถูกหมดไหมคะ
ทีนี้
อ่ามาดูสิคะ ถูกหมดไหมเอ่ยอ่าวันนี้การเรียนในเรื่องของ 国家 แปลว่าประเทศนี้ก็ได้จบลงไปแล้ว ส่วนนักเรียนที่ไม่ได้เข้ามาเรียนในออนไลน์ นักเรียนสามารถดูคลิปวิดีโอของคุณแนน เสร็จแล้วเดี๋ยวนักเรียนฝึกทำแบบฝึกหัดตามนะคะ นักเรียนสามารถจะปริ้น จาก คอมพิวเตอร์ของคุณแนนเลยก็ได้ปริ้นจากงานใบงานที่คุณให้ หรือนักเรียนจะลอกลงในสมุด แล้วเขียนชื่อส่งลงมาในอัลบั้มในกลุ่มห้องนะคะ เดี๋ยวคุณแนนจะตามตรวจงานทีหลัง แล้วให้คะแนนสำหรับคนที่ไม่ได้เข้ามาเรียนในออนไลน์ นักเรียนอย่าลืมตามงานและดูคลิปวิดีโอออกเสียงตามคุณแนนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ อ่า下课了我要跟你们讲是下个星期见อ่า อาทิตย์ เราก็จบกันเพียงแค่นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่กันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมส่งงานคะแนนนะคะลูก บ๊ายบาย ใจเจียน。